ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิกกตูมนะคะ โอ้นึกว่ารถใครโอ้โห ตกใจเลยนึกว่ารถใคร โอ้โห รถพี่แดงโอ้ยนุ่นสาวปานป้ามะม่วงอยู่หน้าบ้านค่อยเขาไปหามะม่วง
เยี่ยมดูสิ มาเยี่ยม
โอ
จะมาเยี่ยมบ้านสาวโส้ดอ่ะ
ย จะไปเยี่ยมบ้านสาวโสดนะทีนี้น่ะ
อืมสาวโสด
โอ้โห มะม่วงเต็มจริงๆเลยค่อยไม่เห็นมะม่วง ค่อยมาก็มืดเนาะ
นะ
เออมืดแล้วทีนี้
มาถึงก็มืดตลอดเลยเหรอ
มืดตลอดตื่นเช้าเขาก็ไปเลยเขาไม่เห็นมะม่วงเลยนะ เพิ่งเห็นมะม่วงเห็น
อืม
สาวปานดูมะม่วงเพิ่งเห็น
นี่มันมันตกจนเน่าหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่โอ้โห
อืม
เพิ่งเห็นเลยมะม่วงนะเดี๋ยวออกไปดูก่อน โอ้โห นี่ค่อยเพิ่งเห็นมะม่วงสาวปาน ค่อยไม่เห็นค่อยเพิ่งเห็น เอาค่อยเพิ่งเห็นเจ้าเห็นมะม่วงโอ้ยแม่พีสาวปานโอ้โห
ก็ยังว่าขออนุญาต
มาเยี่ยมบ้าน
มาถึงนี่
กินนะ
นะคะย่าหนิงนะคะ
เลย
วันนี้นะคะ
โอ้โหนู่น
ถ้าเป็นบ้านค่อยเราค่อยไปเก็บอยู่ที่สวนน่ะ
การมาเยี่ยมบ้านนะคะ
ค่อยจะเก็บแล้วนี่เดี๋ยวค่อยจะเก็บแล้วนี่เก็บไปกินกับข้าวเลย ยายจ่อยไปใส่นอโอ้โหนี่นี่นี่ทุกคนวันนี้นะคะ สาวปานกับแม่พีนะคะมาเยี่ยมบ้านย่าหนิงนะคะโอ้แล้วก็พี่แดงด้วยนะคะมาดูสิคะ
จริงนะแต่มันถูกแดดเนาะถ้ามัน
อ่ะ มาดู เปิด
เย็นๆเนี่ยมันจะ
โอ้โห นี่นะคะ
เอาโอ้โหตกใจ
โอ้โห อย่าไปดูข้างบนไม่มีอะไร
กว้างนะ
กว้างมาก
ตกใจมันกว้างอยู่แล้ว
ตกใจ สองหลังเลยนะนี่ดูสินี่
ใครใครนี่มันมันปีนลงมาแล้วมันก็ทะลุลงมาจากฝ้าเนี่ย
ใหญ่มาก อ่ะ นี่พี่แดงมันมีเพื่อนมาทุกวันทุกวันเลยเพื่อนมาทางอากาศ
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
เพื่อนมาทางนี้แหละ
มันก็มันมันโผล่หัวมาใช่ไหม
ใช่
ห่วย
โอ้เวลาเรานอนอยู่
เออใช่
เรานอนอยู่ใช่ไหมพอเรามองแงน
มันคุยกันนี่พี่แดง
แงนขึ้นไปบน
ไม่ แม่พีมันคุยกัน
ฮะ เหรอ
อ๋อแมวแมว
ไม่รู้ภาษาเลย
เอ้า
แล้วมันจะไม่เห่า
ค่อยฟังตั้งนาน
มันมาขอส่วนบุญนะสิ
แล้วเสียงเสียงมันร้องไห้ด้วย
ห่วย
ฮะ
แล้วทีนี้อุ้ยค่อยฟังนอน
มันมาขอส่วนบุญ
บอกให้ค่อยนะถ้าค่อยคนนอนคนเดียวไม่ได้อะ
ฟัง แม่พี
เนาะเอ้า
ค่อยนอนฟัง
เนี่ยนอนฟังดู
นอนฟังไปนอนฟังมามันเป็นแมว
คน ใช่
โอ้ย
อืม เอ้าแล้วนอนดูมันมันก็มาส่องดูเรา
เออ เอออ่ะ
ตาตาต่อตามาป้ากันน่ะ
ย่าหนิงมาสำรวจนี่ก่อนนะ
โอ้โห
อ่ะไปสำรวจไปสำรวจ
เจ้าก็พูดใช่ก็
นี่
เออ
ตกใจ
นี่มาสำรวจที่นี่ห้องนอนค่อยนี่เห็นไหมห้องนอนค่อย
เอ้า ไม่อย่างนั้นเลย อ่ามาดูต่อไปโอ้โหห้อง
นี่เวลา
เร็วเลยไหม
นอน
ใช่เวลาค่อยออกไปพ่อก็ปิดประตู
โอ้ยห้องนอน
นี่ห้องนอน
อันนี้ประตูนะ
เออโอ้
อ๋อแบบนั้นเหรอ
ค่อยก็ปิดประตู
โหห้องนอน
เวลาค่อยนอนค่อยก็ปิดประตูนี่ประตูค่อยเห็นไหมนี่
นะ เออ
อืม
ข้างบนนี่มัน
นี่ นี่
ล็อกได้ไหมน่ะ
สไปเดอร์แมนนี่โอ้โห
ล็อกได้เอาดิเอาเชือกเข้าไปผูกนี่เชือกเข้าไปผูกข้างใน
แต่ข้างนอกเราล็อกได้ใช่ไหม
เนาะ โอ้โห
ได้ข้างนอกก็
นี่
กุญแจตัวนั้นล็อก
ก็หายห่วงถ้าล็อกข้างนอกได้
โอ้ประตูนี้ระบบเซ็นทรัลล็อกนะ
นี่ แล้วก็ห้องนี้อีกนะห้องนี้เป็นห้องรับแขกพี่แดง
ฮะ
ห้องรับแขกก็มีเวลาแขกมา
นี่ห้อง
อันนี้แหละ
ชื่อพัน
รับแขก
รับแขกทางนี้แหละ
พี่แดง
โอ้
เอาเวลาแขก
นี่ห้องนอน
โอ้โห
ไม่เวลาแขกเข้ามานอน
ห้องรับแขก
เออ ห้องนอนห้อง
ให้แขกนอน
เดี๋ยวเรามาดูห้องรับแขกนะเอฟ
อ๋อ
ซี
เออ
พี่แดง
เวลา
อันนี้คืออะไร
เวลามีแขกมีเพื่อนมานอนก็ให้นอนที่นี่
ไม่น่าอยู่กกอก
อันน
นี่
ขออนุญาตนะคะเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเรือนเด้อลูกหลานมาขออนุญาตชม
ขออนุญาตเข้ามาดูนะคะ ท่วมมาเป็น
โอ
นะคะ
เด้อ้
ยสบายเลยเจ้าที่ค่อยใจดีดี
โอ้ย
บอก
เออ
ฝนตกในน้ำสาดแล้วแค่นี้
โอ้โห
ไม่ไม่เป็นไร
กว้างอันนี้ย่าหนิงอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
โอ้โหกว้างมากเลย
หรือมาดูห้องน้ำมาดูห้องครัวนี่ห้องครัวค่อย
โอ
นี่ห้องครัว้ค่อยนี่ห้องครัวค่อยใช่
ไหนห้องครัว
อืม
ห้องครัว
โอ้โห
สบายเลยห้องครัว
ห้องครัวอือหือ
เออ ไม่มีอะไรนี่
ถ้าแบบมาอยู่แบบแบบ
มีมีไฟด้วยนะนี่เสียบไฟ
ไอ้นั่นน่ะ
มีไฟด้วยเหรอห้องน้ำเหรอ
อืม
ห้องน้ำก็มีนี่
โอ
ไหนห้องน้ำอยู่ทางไหน
ห้องค้รัวก็มีนี่ห้องน้ำอยู่ด้านนู้น
โอ้เขามีเคาน์เตอร์ด้วยนะ
นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อห้องน้ำอยู่ทางนี้อ่ะ
นี่ห้องน้ำ
อืมบ้านกว้างเนาะ
ห้องน้ำก็ อืม
เดี๋ยวขอดูห้องน้ำ
อันนี้
เออห้องน้ำก็
นะคะ
โอ้ยบอสะอาดดอก
อันนี้อยู่ได้หลายคนเลยนะ
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัด
เออแล้วค่อยล้างแล้วค่อยขัดอืม
เออ นี่ก็ห้องน้ำ
นี่เรามาดู
อืมหาซื้อน้ำยงน้ำยา
เสร็จน้ำก็ออกมา
ในครัวเหรอ
มา
ใช่นี่ ห้องน้ำ
โอ้ในครัว
มันไม่เปิดน้ำให้มันเต็มล่ะ
นี่เขาเรียกครัวไทยนี่โอ้โห
ไอ้นี่มันเสียแล้ว ไม่ได้
อันไหน
ครัว
ตัว
มันทำ
ไทย
ถังอ่างมันเสีย
อ๋อ
ต้องซื้ออ่างมาอีก ค่อยใช้คนเดียวค่อยค่อยแค่นี้ก็พออาบแล้ว
อ่ะพ่ออาบบ่ท่านี้น่ะ
พอสิ
เหรอ
โอ้โห อาบตั้งสองครั้งผู้ได้นั่นน่ะ
ค่อยไม่พออาบ เหรอค่อยไม่พออาบไม่ค่อยอาบ
โอ้มีทีวีดูด้วย
แต่น้ำนี่สะดวกสบายใช่ไหม
เอ อใช่
ทีวีมี
น้ำนี่
มี
ดูด้วย
ย่าหนิง
หมด ใช่น้ำเออสะดวกแล้ว
สะดวกสบายใช่ไหม
เขามีเคาน์เตอร์ด้วยนะ
ตอนนั้นไม่มี
เอออันนี้ครัวไทย
อืม
ครัวไทย
อืมเคาน์เตอร์ก็มี
ครัวไทย
ใช่
อะไรก็มี
ครัวไทยเป็นแบบนี้
ถ้าย่าหนิงทำความสะอาดดีๆมันโอ้โหสุดยอด
เออ
เออค่อยก็ไม่มีเวลา
เลยนะเนี่ย
โอ้มีทีวีให้ดูให้
ทำเพราะค่อยไม่ได้ทำ
เจ้า
ดูด้วย
กับข้าว
ก็เพิ่งมาด้วยเนาะไม่อีกอย่างเจ้าก็เพิ่งมา
เดี๋ยวค่อย เออค่อยกลับไปนานไปหนึ่งเดือน้เลยค่อยเพิ่ง
โอ
ใช่
มา
ยะหนิงนานๆก็มาเปิดทีวีดูบ้างนะ
เออทูดูพี่แดง
เออตอนนี้ดูทีวี
มีสองเครื่องเลยนะน่ะ
โอ้สองเครื่องเลยโอ้ตายมองไม่
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องหนูจะดู
ใช่
เห็น
อ่า
มันมีเครื่องหนึ่งโอ้โหจอแบนด้วย
เออ
อืมจอใหญ่
เออ
นะโอ้โห
เลย
สบายไหมล่ะก็อยู่คน
สบายสบาย
พันเดียวเองก็ก็อยู่
โอ้พันเดียวเอง
ใช่ เดือนละพันเดียวเอง
สองสาขาจริง
นี่แล้วก็อาหารกับข้าวค่อยก็หม้อหุงข้าวเขาก็มีแค่นี้แหละนี่
พื้นเขาสวยนะเนี่ย
นี่ต้มมาม่าพี่แดงมีแค่นี้เราต้มมาม่านี่
เขาสวยนะ สวยนะพื้นเขา
นี่ นี่ค่อยยังไม่ได้ถูนะนี่นะตั้งแต่ค่อยมาค่อยประกลับไปได้เดือนหนึ่งค่อยยังไม่ได้ถูบ้านเลย เออค่อยยังไม่ได้กวาดได้ถูเลยค่อยเพิ่งมา
มีตู้เย็นมีอะไรเนาะ
ใช่อยากใหญ่ค่อยก็ยังไม่ได้ทำเลยนี่ ค่อยอยู่คนเดียวค่อยก็สบายสบายด้วยล่ะ
จริงๆอยู่คนเดียวเนาะ
อ่านั่นแหละบ้าน
เออคืนคืนเดินยังไม่ทั่วบ้านเลย
บ้านสาวโสดก็อย่างนี้แหละพี่แดง
โสดสุดๆเออ
โสดสุดๆห้องห้องห้องไม่ต้องเข้าไปดูนะห้องนอนนะ
โอ้มีตู้เย็นด้วย เนาะมีตู้เย็นด้วย
เออ ไม่ต้องเข้าไปดูใช่ ตู้เย็นก็ใช้ไม่ได้หรอก มันเป็นของ
อะ
กว้างมากเนาะอัน
ประดับ
เนาะ
นี้
พี่แดงเป็นของประดับ
โอ
ถ้าเผื่อ้แบบ
ยเปิด
ตู้เย็นและ
แบบย่าห
มา
ทีวีเป็นของ
นิงแบบ
ว้า
ประดับ
ยตู้เย็น
มันเป็นของประดับ
มีหลานมามีอะไรมาก็สามารถเนาะ
ของมันฟีด
กางเต็นท์นอน
ฟีดจนแข็งหมดแล้ว
นั่นแหละเขาก็บอกว่าถ้าเพื่อนมาเห็นไหมค่อยชวนเจ้านะแม่พี
อืม
ที่พวกเจ้ามาไม่มีที่นอนค่อยชวนมาก็ไม่ได้
จ้ะน้อง
เออไม่มีที่นอนชวนมา
ไกล เออค่อยก็ชวนมาเพื่อนมานอนนี่
เออชวนมานอนด้วยกันเนาะ
ค่อยถึงว่าค่อยเช่าไว้ เวลาค่อยจะมาวันไหนค่อยก็ได้สบาย
เออ เออโอ้น่าอยู่นะสาวปานจะบอกไว้เลยน่าอยู่
เป็นส่วนตัว เออ ซับไม่ว่า
เพราะว่าเรามีแขกมาเยือนทุกคืนแหละนะดูลักษณะแล้วเนี่ย
อืม ค่อยต่อ เออ เออ จ้ะ
แขกมันมาเยือนทุกคืน
ถ้าถ้าพี่แดงจะมาอยู่ก็จะตัดห้องให้ห้องนั้น
ตัดห้องให้อยู่ตรงนี้เลย
เออ
ไหนห้องไหนห้องพี่แดง
เออนี่ไง
ตัดให้อยู่ตรงนั้น
ไม้กางเขนนี่ไง
ไอ้ไอ้พี่แดงอยู่ตรงนี้ <laughs> ตัวนั้นเปิดไม่ได้นะไม่ต้องเปิด
อันนี้ก็เก็บกวาดดีๆหูสุด
นี่นะครับครอบครัวเขา
ใช่ตอนนั้นค่อยกวาดถูสะอาดมากเลยนะ
ยอดเลย
อันนี้ค่อยกลับไปหนึ่งเดือน
นี่
ค่อยไม่ได้มา
โอ้โหห้องรับแขก
อุ้ยไม่ต้องไปเปิดพี่แดง
โอ้ย
ไม่ได้ เดี๋ยวไอ้ตัวแมวจะออกมา
เหรอ
บ้านแมวปิดเลย
โอ้เนี่ยนะ
เออบ้านแมว
โอ
ฉันอยู่กับแมว
้
แล้วแมวเราต้องมาอยู่ห้องนั้น
ไม่ตายแล้วโอ้โห
เออ
กว้าง
ใช่ แมวเขาอยู่ตรงนั้น
เขาทำเป็นทรงแบบ
โอ้
ยังไงน่ะ
อืม นี่
เออ
สวยน่ะ
เออ
โอ้โหนะ
ถ้าค่อยทำความสะอาดตอนที่ค่อยมาทีแรกนะอุ้ย
เหรอ
เลื่อมทีนี้ค่อยกลับไปหนึ่งเดือนค่อยมา
เอาก็นึกว่าเจ้าของบ้านทำให้
ค่อยไม่ได้ทำเจ้า
เจ้าของบ้านเขาไม่ทำให้
เจ้าของบ้านเขาก็ทำอยู่ทีแรกที่เรามาอยู่เข้ามาอยู่ใหม่นะเขาก็ทำให้สะอาดหมดเลยแหละ
โอ้เข้ามาที่แรกเนาะ
แต่วันนี้
ขนาดเขาทำขนาดนี้แล้ว
ใช่
ย่าหนิงก็กลับไปอยู่ที่กกตูมในช่วง
น่ะ
เออหนึ่งเดือนเนาะค่อยกลับไปแล้วค่อยมาทีนี้ค่อยเลยไม่ได้ทำอะไรเลยค่อยมาเขาก็
ที่ลูกสาวมา
เหรอ
กวาดที่นอนเฉพาะที่นอน้เขาก็ยังไม่ได้กวาดข้างนอกถูข้างนอกเลย
โอ เอาแล้วย่าย่าหนิงนอนแล้วใครนอนข้างนอกอ่ะ
ไอ้ก็นอนข้างนอกเขาก็บอกอยู่เด้เพื่อนค่อย
เหรอ
ไอ้สองตัวมันมีสองตัวแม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 วอยู่
โอ้เหรอ
ใช่
โอ้โห
มันก็มาเป็นเพื่อนค่อยก็นอนฟัง
เอาแล้วแต่ก่อนนี่ใครมาพักที่นี่
เมื่อก่อนนี้ก็มี YouTube ช่องหนึ่งช่องหนึ่งที่ออกไป
ช่องดัง
อ๋ออ๋อ
จากลุงแล้ว
ช่องนั้นใช่ไหมมานอนตรงเนี้ยนะ
อ่าใช่ ใช่เขาอยู่ที่นี่
อุ้ยนอนได้ใจใหญ่เลยเนี่ยเนาะ
ช่องก่อนก่อนนั้น เออนั่นแหละนะคะ
กว้างขนาดนี้นอนได้สิ
ใช่
โอ้แต่จะว่าแหละแต่ก่อนนี้เขาก็นอน
ดีนะนี่
เขามาอยู่เป็นครอบครัวเลยนะ
ลำบากตรงนี้
ตอนนั้นน่ะ
อ่า
ดีนะดีกว่า
โอ
ใช่
้
ตรงนี้นะดีกว่าแถวบ้านเราอีกนะ
เนาะ ดีกว่าอีกเห
ใช่
อืมดี
รอ
เออ
กว่า
ดีกว่าแล้วก็เราไม่น่ากลัวนะบ้านหลังนั้นเขาก็ดีดี
โอ้ยตาย
อืม
บ้านหลังนี้เขาก็ดีดี
เขาดีด้วยเหรอ
บ้านหลังนี้เขาก็ดีดี บ้านหลังนี้เขาก็ดีดี
เหรอ
บ้านหลังนี้เขาก็ดีดี เอ้า เวลาเรากลับมาดึกๆเขาก็ถาม
โอ้
อืม
มาแล้วเหรอ
โอ้
มาก
รีบมานะมาอยู่เป็นเพื่อนกัน
<laughs> มาแล้วเนาะโอ้เขาก็ทักทายเราเขาก็เป็นห่วงเรา
โอ้โห เหรอ เหรอ
อืม
เออ
นะคะ
รีบมานะจะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านนะคะวันนี้นะคะ
อือหือ
ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ
โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นี่นะ
ขอขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ตกใจ นะครับเอฟซีนะครับ